สวัสดีครับอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมมาหูดำครับนะครับ
สวัสดีจ้า
มาครับมื้อนี้ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวไปขายอีกแล้วครับมื้อนี้แม่เฮ็ดหยังครับแม่
<laughs> จ้า แม่แกงหน่อไม้จ้า
แกงหน่อไม้ครับอืม
โอ้ หอมมาก
นะครับ
เคียงลงกัน
เครื่องก่อนครับน้ำมีน้ำคุณดีครับมื้อนี้อืมเป็นไงครับคุณ
อืมนางคนเลย
อืมเขาเบื่อแล้วนี่ครับ
เบียร์
ต้องขอบคุณนี่สิครับ คุณครับ
อืม
สักจ่วงครับสามแล้วครับสี่จ่วงห้าจ่วงหมดครับหมอไงครับ
สามละสี่จอง สี่จอง
อืม นี่ใส่เกลือหน่อยนึงครับ
ใส่เกลือใส่เกลือนะจ้าผงชูรส ชูรสกัน
นี่ชูรสหน่อยนึงครับแม่มา
ใส่ชูรสก็จ้า โอ้ฮะ
ใส่หน่อยนึงครับ คนกันนะครับเป็นคนดี
คนกันจ้า
นี่
ใส่น้ำปลาร้าก่อนจ้า
ขวดน้ำเต้าครับ
น้ำตาล
เต้าพิเศษครับใส่อย่างกระแสบ <laughs> อืมถือกินเลยนะครับ ใส่เข้าไปมันกินเพิ่นรสหอมห้วยขึ้นเลยอีกหน่อยนึงครับนี่
อ๋อ
อ่าบัดนี้ใส่หน่อไม้ครับ
ใส่หน่อไม้กันนะจ้า
นี่ครับแม่ตักใส่ก่อนครับใส่ใส่หน่อยครับ
ใส่หน่อยกันจ้าโอ
แม่คุ้นไปครับอื้ มเข้ากันดีที่นี่ พอดีเลยครับ หน่อไม้กับหลายน้ำครับพอดีครับ
หน่อไม้ก็หลาย
อืม
หน่อไม้ใส่กัน
เคี้ยวดีครับ หน่อไม้ใส่ครับ
โอ้โห ไม่คือหลายทำมือ
อืม อืม นี่แม่ใส่เห็ดขมพร้อมครับ
ใส่เห็ดขมจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมจะแซ่บบ่จ้า
อืม เป็นแซ่บครับพี่น้อง มาครับมาตักครับมันนี้
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่น้อง คุณค่ะคุณนะถุงละสาวมีแต่หน่อไม้เด้อค่ะ คุณเต็มเลยค่ะ
หน่อไม้
สองถุงอันนี้ใส่แยกไว้เพิ่นเมื่อนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดขมเด้อค่ะนี่เพิ่นสั่งในสองถุงแซ่บๆมาค่ะเริ่มตักกัน
จ้า เริ่มแล้วจ้า
เริ่มตักเลยเด้อค่ะ
มาแล้วจ้ามาซื้อแกงหน่อไม้แล้วจ้า
นี่แกงหน่อไม้อ้วนรวยอีกกันค่ะ
เป็นแซ่บเลย
อืมแต่เสียบเบิ่งเพียเถอะทายพี่นะพี่น้องเบิ่งแน่นี่คุณนะ ราคาเตรียมเนื้อยุ่เนื้อกินพี่น้องเตรียมเนื้อยุ่เนื้อกินไปขายค่ะ ผักนี่เขาจะใส่ยี่หลังเด้อค่ะพี่น้องแต่ผักนะ
ผักใส่ทีหลังนะจ้า
แซ่บ หอมดี
โอ้หอนนี่สะสมเอา
ผักหน้าถึงแล้วบ่แม่
ไปหนักเลย
หน้าถึงสิปึ๊บ
คอยปะ อืม คอยบ่อนหอมบ่ตาย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เขาต้องย่างบะสุกเลยเด้อนี่พี่น้อง
สุก <laughs>
สุกค่ะ แล้วก็หอมพอดี ว่าผมไม่ไหม อืมอืม
อืม
อืม
ได้หลายดี
แขนรัวๆ
มันแข็งกว่าหรออีหลี น้องใหม่จากโลแม่กับเก่งเลยทั้งเขา
<laughs>
น้องใหม่มือนี้เฮงน่าจะใช้น้ำหลายนี่แหละค่ะเพราะว่าหลายพวกพี่น้องมึงดูค่ะ มีแต่ตอน
เอาเลย
เอาเลยค่ะ
เอาเลย
หลังเฮ็ดให้พี่น้องบ้านเขากินน้ำกันน้ำ
<laughs> ใส่เห็ดใส่บ่ที่แรกก็ว่าพอดีอยู่เอาเห็ดใส่แขนรัวๆได้บ่
พึบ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 
เห็ดก็หลายเติบเลย เห็ดหลายเติบ
ลูกว่าอยากให้พักตายได้ไหมพี่น้อง ห่วมลงซื้อผักกระซุกแล้วค่ะ
<laughs> หอมสั้นลงรถผักพอดีสุกแล้ว
อืม ปู่อยู่บัด สอนผักกระแงงนี่เด้พี่น้องคุณนะ
อันสิใส่ก็ยากมักเนาะ
ได้ตั้งหลายค่ะ ถ้าไปมัดสิบห้ามัดโอ้มันปู
อันใส่ผู้ลางคนมักเลยเด้ใส่ผักกะแยง
มันปักใส่ผักกระแงง
ลางคนมันก็มักเด้
อืมมันมักใส่ผักกระแงงอีหลี
ผู้ลางคนก็สิว่าขิวหลายคนกินเอาไปน้ำเบี้ยคนมักคนก็ใส่ให้เพิ่นซื้อ
ให้เพิ่นเด็ดใส่
เด็ดใส่
เอาอันเด็ดใส่แล้วก็อุ่นก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่เนาะ
อืม
อุ่นก๋วยเตี๋ยว
อุ่นเดียว
สักห้าบาทแถมผักกะแยงติ
<laughs> เออว่าซะ <laughs> เอาห้าบาทเด้อครับแถมผักกระแยงพร้อมครับว่า
<laughs> อืม มึงดูค่ะคุณนะ ถุงละสามบาทพี่น้องคุณภาพแน่นเป๊ะได้ไหมค่ะ
อืม
คุณภาพแน่นเป๊ะมีเห็ดขมพร้อมมือเนี่ย
ขมพร้อม เห็ดขมก็บ่ขมดอกซุมื้อ
เห็ดขมกับบ่ขมค่ะ
จืดดีดี
เพิ่นมักเป็นหยัง เห็ดขมถ้าแม่นว่าได้แต่เห็ดขมหลายๆเสริมจะเก่งแต่เห็ดขม มึงตอนหน่อไม้ด้วยพี่น้อง
ต้นน้ำรัวๆอยู่
อืม สอนต้นหน่อไม้เนี่ยกับต้นเห็ดขมไง
อืมเพิ่นก็สิกินร้อนๆสิเนาะบรรยากาศเนาะ
อืม บรรยากาศร้อนๆ
อืม
ปุ๊บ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  ผักคนขั่วขั่วใส่กันกัน
อืมใส่กันแน่เพื่อครับ สอง
เพิ่นบ่แม่นฝีมือแม่ฮู้เพิ่นบ่ได้นี่แหละค่ะ
มันบ่ซื้อ
<laughs> เพิ่นถามอยู่ดิเนาะเธอเนาะ
ผู้ใดแกล้งมัน
ผู้ใดเก่งเพิ่นถามอยู่ดิแม่เพิ่นย่านว่าลูกเก่งผู้ใดบุนี่แต่ว่าแม่เก่งผู้เดียวเด้อบ่ลูกยังบ่กล้าเฮ็ดแนวอยู่ในกินมาขายดอกซะดอก ต้องฝีมือแม่ก่อน ค่ะอืม สอนนี่ สอน ถ้าเป็นอันคนซื้อเขาก็สิเป็นสอน
ผักข้าวได้ใส่หอมใส่หอม
คืออะไรครับพี่น้องเนี่ยค่ะถืออายซื้อๆมันกระซุกล่ะ
หลายซื้ออันเราใส่พอมาหอมมันตายมัน
มันตายจังมาลูกว่า
เราหอดพุ่นแล้วบ่เป็นตะกิน
เราก็สิบอกเพิ่นว่า
โอ้หอนหอน
ถุงอันปริมาณเท่ากันดีอยู่นะจ้าแต่ว่าคนมัดบ่เท่ากัน คนมัดคนมัดบ่มาตรฐานติบ่เท่ากันซื่อๆค่ะ ผู้เพิ่นมักเพิ่นมักผักหลายดิ
แม่นเพิ่นมักผัก
แต่หน่อไม้ก็หลายแล้วเนาะพี่น้องเฮาสิใส่ผักหลายไปอีกค่ะ พอดี บ่มีน้ำเลยนี่ เห็นบ่ค่ะ เด็กผักสุกแล้วงามงาม เขียวดี หอมดีเขียวดีเลยแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ขายมีคุณภาพสิละเพิ่นบ่ซื้อ
น่าแม่นะ
มีแต่น้ำเพิ่นบ่ซื้อ
<laughs> แม่นี่ต้องเอาใจลูกค้าไว้ก่อนเลยค่ะแล้วน่ะ
มีแต่ตอน ต้องให้มีแต่ตอน
ต้องให้มีตอนก้อนไปเลย ลูกค้าต้องมาอันดับหนึ่ง นึกถึงลูกค้าก่อนกำไรค่อยทีหลังบ่แม่
กำไรค่อย
ตอนน้องใหม่เขาเองอยู่ดอกค่ะ
จ้า
ได้ก็ได้ทุกมื้อนี้ครับเนาะ
ได้ก็ได้ทุกมืออยู่ เฮ็ดใบเนี่ยบ้องเบิ่งกับว่าใส่กันหมดเลยเนี่ยพี่น้อง บ้องอ่อนๆแซ่บๆมื้อหน้าแห้งสิเก่งให้แม่แกงตะบ้องไปขายนะ
แกงบ้อง
เอาเฮาก็ว่าเฮาขายแกงบ้องเลยนะแกงบ้องหน่อไม้จ้า
แกงบ้องก็ใส่หน่อนำ ก็แซ่บ
นี่
อืม
โอ้แต่แซ่บเลยทุกวัน
แซ่บพี่น้อง
ผักสดดีเนาะจังซี่
อดไทยพี่น้องเบิ่งบ่ไหวค่ะแต่ละมื้อก็ได้ ถ้าสิอั่นไปขายเลยก็สิพาพี่น้องนี่เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเพราะว่าพี่น้องที่ว่าเพิ่นซื้อ เอฟ ซี ที่เพิ่นซื้อน่ะค่ะเอ๊ะไทบ้านเขาเสริมนี่ล่ะค่ะเพิ่นก็เบิ่งเด้น่ะเนาะแม่เนาะบ่แม่นเพิ่นบ่เบิ่งเด้ค่ะเพิ่นก็สิได้รู้ขั้นตอนการเฮ็ดกันตั้งแต่ตั้งหม้อเลยเฮาตั๋วเพิ่นบ่ได้เด้ค่ะ
แม่น
<laughs> คือผักกะแยงจังซี่เกมาตั้งแต่เฮาก็ต้องได้เว้าความจริงหมดเพราะว่าทุกอย่างเฮาเฮ็ดผ่านสื่อหมดเลยนะพี่น้อง แม้กระทั่งหม้องที่ว่าเสริมเจอเฮ็ดเจอหยังแต่ค่ะแม่นสิปิดบังได้ก็บ่ได้ค่ะ
เพิ่นไปเบิ่งครับ
<laughs> เพิ่นก็เบิ่งในคลิปคือเก่ากะ
เพิ่นก็ไปเก็บครับ
ถึกมือเพิ่นหมานเพิ่นก็ได้ถึกมือเฮาหมานเฮาก็ได้นั่นแหละค่ะก็เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นรู้เฮาก็รู้เฮารู้เพิ่นก็รู้ เอ้ยเพิ่นรู้เฮาบ่รู้นะเธอเนาะ
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถ่ายคือเราเด้
<laughs> เพิ่นบ่ได้ทายคือเฮา
เขาบอกพิกัดพร้อม
อ้อใครเป็นหมอนี่เนาะหมอที่สองนี่เนาะเฮาเด็ดผักกะแยงใส่อีกสามสิ่งหนึ่งสำหรับผู้มักผักกะแยงติ
เด็ดบ่ล่ะ เด็ดใส่รถบ่เป็นหยัง
<laughs> ย้านมันอันนั้นย้านมันอัน
บ่ดอกเอา
ย้านเพิ่นว่าขิวแหละผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักเดะผู้ลางคน
นี่ล่ะ เพิ่นสิซื้อผักกะแยงนำเฮาเอาไปดอก
เอ้ยมัน
ก็ว่าหอม
ถ้าเดี๋ยวเธอบ่ได้ขายผักกะแยงเด้ <laughs> เธอต้องเงิน
<laughs> เด้เอาแต่ยอดนี่นะ เอาแต่ยอดสองสามยอด
พอดีเพิ่น
ตอน ตอนหนึ่งก็หอมหินเลยดิน่ะเธอ
เพิ่นไปไต่กบอยู่มื้อ
ยอดเดียวตอน
ไทบ้านไปไต่กบอยู่เธอมันสิซื้อไปอ้อมกบอยู่ดอก
ยอดเดียวตอนนี่นะอืม
ใส่ซื้อนั่นเลยลูก
จ้า
ใส่สองชิ้น
สองซึ่งก่อน
หม้อใหญ่ได้หลายเติบอยู่ดอกเด้
อืม เก่งทำไมแม่นี่มิตรลูกค้าถามหาน้ำด้วยแม่เด้อ
อืมดีแหละ
พูดนะค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วนะคะแม่เรามักกินกันมักกินน้ำจังสี่อยู่แล้วนะบัวตวงสี่อยู่แล้ว สิให้เราเก่งทำไม่ไรเราก็เฮ็ดว่าเป็นหรอกค่ะ เสริมว่าเนี่ย จนให้พี่น้องเพิ่นทักเอานั่นแหละ
คิดว่าหลายเติบอยู่ดิ
คิดว่าหลายเติบทุกมื้อนี่ลูกบ่ให้เมื่อเที่ยวนาลูกสิ ท่วงไปแล้วนั้นไว้ให้แม่เลย
อันหน่อไม้หาถุงหน่อไม้หาโลเนาะ
หน่อไม้หาโลงเสียเนาะ หน่อไม้หาโลน้ำจากอันชามหรือว่าจากขันจังเสียเนาะแม่เนาะเอาแบบนั้นไปเลยเที่ยวนา เอาไปแบบ แกงเท่าละหาโลพอหมอเนี่ย หน่อไม้หาโลนี่หน่อไม้ปอกเรียบร้อยพุ่นเด้อค่ะฝานเรียบร้อยพุ่นเด้อนี่ หาโล
ที่แรกเอาซี่
เรียกสี่โล
สีบ่ดีเด้อเหรอ
เดี๋ยวแรกหน่อย มันซี่นี่สิพอดีกับยานาง
จะบ่ไหวยอง
นี่พอดี
น้ำยานางพอดี
อ๋อเครื่องปั่นได้บ่เหรอ
เครื่องปั้นน้ำยานางล่ะ
แม่น
ใส่ปะเนาะพี่น้องเสริมกับพ่อลูกคือกันเพิ่นตำเอาบ่แม่นบ่แม่ แม่นบ่เพิ่นตำเอาบ่ยานางผู้เพิ่นบ่ยองนะ
พี่น้องก็ตามมาก็มี
ปั่นเอาใบเตยคือบ่ได้เห็นบ่
จากแล้ว
เฮ็ดได้หมดล่ะถ้าเพิ่นเฮ็ดหลายอันนี้ว่าเฮาเฮ็ดหน่อย
เอาเห็ดพอไอ้ต้นนี้เฮายองเอาก็ได้
เฮาเฮ็ดหน่อยเฮาก็ย่องเอา เฮาเฮ็ดหลายก็ ปั่น ต้นไม้ปั่นเอา
ผักแต่ส่วนหลายอ่ะพี่น้องผักใส่แกงแล้วไม่นี่เด้อค่ะเลือกใส่ได้หลายผักเนาะแม่เนาะ
อ่า
บ่ได้เกี่ยวแต่ผักใดผักหวานแน่ยอดบักอือยอดอีหยังก็ใส่ได้หมดแล้วแต่คนมัก
ผักหวานบ้าน
อันนี้เขาหาได้อยู่น้ำสวนเขาเลยนี่นะค่ะ ผักขาแน่แล้วก็ ผักอันใบผักก้านตรงเนี่ยค่ะอายุต้นน้อยๆหั่นเขาก็มารวมกันได้ อืมมึงดูบัดเนี่ยค่ะ หอมนี่แม่ <laughs> ลูกก็อยากน้ำเลยแบบนี้
อย่างลูกค้าไปนั่น
อยากน้ำลูกค้าทุกมือ แต่ว่ามือนี้กินไปแล้ว ไปแล้วต้องเสริมแกงไว้ให้พ่อกับแม่กิน ฝีมือเจ้าของแกงกินเองค่ะ นี่ไปใครต้องให้แม่
เราเสริมแกงก็แซ่บอยู่
<laughs>
พอเธอก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ
แซ่บเด้ลูกกัดเบิ้งแม่เนาะ
สูตรเดียวกัน
น้ำปลาแดกกันเดียวกันนี่อย่างกันเดียวกันอยู่นะ
จะได้มือหนักมือเบาซิ
มือหนักมือเบาเขาก็สีเมาแล้วนะแม่นบ่แม่ <laughs> แซ่บเฮาละก็แม่นแซ่บตัวเนาะ
แซ่บแซ่บ
อืม อืมตกลงกันได้บ่เนี่ยฮะ
อืม
โอ้แต่แซ่บนี่มื้อนี่ มันเป็นแซ่บมื้อนี้หรอกค่ะแซ่บทุกมื้อแหละเนาะแม่เนาะ
ให้แม่ถือออกไปส่งช่วยกันเนาะ <laughs> เวลาถึง
รถเข้ามาบ่ได้ค่ะจอดรถไปพูนปากทาง
คนละซึ้งเลย
คนละซึ้งคนละซึ้ง คนละซึ้งคนละซึ้ง อืม
อืมอันนี้เป็นแต่แซ่บนี่อืม
เอาก็ได้บุญน้ำพี่น้องเพิ่นพร้อมผู้ลังคนเพิ่นก็ซื้อไว้ใส่บาตรยามมื้อเช้าจ้า
แม่นจ้ะเอา
เอาก็ขออนุโมทนาบุญไปน้ำเพิ่นน้ำ
อืม
<laughs> ใส่บาตรใส่ยามมื้อเช้าน้ำ เนี่ยเธอฉันมากหากันเปื้อนที่ว่าคล้องคอจังมา หางสิมันไปอยู่ไรเห็นมั้ยเนี่ย <laughs> หากันเปื้อนที่คล้องคอ ถ้าเอาเมืองเมืองเธออย่าลืมเตือนฉันนะเธอ เมืองเมืองที่ได้ซื้อหากันเปื้อนคล้องคอ
เอาใส่ครบบ่ล่ะหนู
โอ้ลูกก็หยิบใส่เอา ลูกก็หยิบใส่ให้ครบอยู่ อืม แบบนี้
แซ่บมัดใกล้จะแล้วนะครับ ได้ภาษาถุงมาเถอะ
จ้ะ ก็ได้อยู่บ่ ปกติต้องได้
หม้อนี่ต้องได้ละ
ปกติต้องได้เด้หมอนี่เนาะแม่เนาะ เขาขาดเลย
ได้แล้วเช้าแล้วล่ะ
ค่าน้องใหม่สามร้อยห้าสิบ แค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็เครื่องปรุงตีไปซะสี่ร้อยหมอนี่อยู่ถึงพอดีนะแม่นะ <laughs> ถ้าเป็นซื้อน้องใหม่เด้ไหนค่ะเบาเซลกัน อันนี้น้องใหม่เขาเองเขาก็ได้กำไร โอ้มึงตอนน้องใหม่เนี่ยน่ะเธอเออทายพี่น้องเบิ่งแน่เธอ
ดูครับ
สอนตอนน้องใหม่เนาะเป็นน่ะ
อย่าเสียบเลยครับ
อืมสเต็ปปะค่ะ
นี่จุบันแล้วครับ นี่
อืม สอนนี่ สอนจะเสร็จ
มันถามหาน้ำละ
พอดี ลองตัวกัน
แล้วก็น้ำหลายๆก็มันก็เป็นจ้องแรงล่ะ
ก็จังว่าคนมักว่าน้ำ <laughs> ผู้เพิ่นมักน้ำเพิ่นแล้วแม่
นี่มันนั่นเพิ่นก็สิถามหาน้ำ
คือแม่เราเห็นจังซี่เราก็ทำใจบ่ได้คือเก่าคันเราเห็นน้ำหลายๆน่ะ
เห็นน้ำหลายก็บ่คืออยาก
ก็จะรู้ละกับสูตรเราเนาะค่ะ
สูตรสูตรมันเต๊ะ สูตรแม่บ่ค่อยมักน้ำหลายเลย
แม่เรามักอวดตัวรถเขาเบื่อหลายๆ
มาพูดตัว เดี๋ยวหลายบัดนี้
อืม อ่า มาเด้อพี่น้องมาซื้อเก่งเก่งหน่อไม้ค่ะ ซื้อเก่งหน่อไม้ใส่เสริมแน่
แข็งเลยนะ แข็งเลยนะแข็งเลยนะเฮ้ยสิได้ถุงนึงนั่นล่ะ
มื้อนี้มีเก่งหน่อไม้ค่ะ
อ๋อ
อืมมาเด้อพี่น้องคุณภาพแน่นๆ
นะครับแน่นๆเลย
มื้อนี้มีเก่งหน่อไม้เด้อค่ะเก่งหน่อไม้ใส่อั่น
ขมตัว
เก่งหน่อไม้ใส่เห็ดขมค่ะ
เสริมคิดว่าออกเลย
อืมถุงสุดท้ายผู้ใดได้ถุงสุดท้ายนี่เพิ่นหยิบก้อนเลยนี่
ว่าจะมันซื้อสองถุงกับผสมให้เพิ่นน้ำเท่ากิโล
อืมแม่น
ผู้เพิ่นมักถุงน้ำเพิ่นก็จับมาแล้วเพิ่นก็ ถุงน้ำแบบนี้
ผู้เพิ่นมักถุงต้นถุงนี้เอาแค่นั้น
อืมผู้เพิ่นมักถุงต้อนเพิ่นก็สิ
อ่าถุงท้ายนะครับพี่น้อง
ตอน โอ้ ถุงนี่คักเลยโอ้นอนนอนนางงามนี่นอนเนาะนอนดิน
นอนนั่งดิ
ก้อนอวยสวยดีนี่มา
นั่นเอง
นะติดหมออยู่หั่นเอาไว้ซีมเด็ดแม่เฮา
สีกันติ
แต่ว่าเฮากินแล้วหรอมื้อนี้ เอาแม่พักนั่น อืม
ใช่ไหมล่ะ
เป็นหมดเลยเนาะ อืม
สุดท้ายพิเศษถุงนี้
อืมถุงนี่พิเศษค่ะมัดบ่ได้ดอก
มัดบ่ได้แล้วจ้า
มัดบ่ได้เลยพี่น้องเนี่ยมัดตรงนี้มัดทั้งสี่แล้วล่ะ มัดบ่ได้อีหลีเด้
โอ้
อื
บ่ได้ได้ถุงนี้ก็มากระดอได้หั่นน่ะ
ม
นี่ก็พอดีงามเลยปึ๊บก่อน
ถุงละสามสิบบาทเพิ่นบ่ถุงนี่
อ้อพิเศษ
โอ้ เด็กถุงเถอะ
ถุงพิเศษ เด้อค่ะ นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เอ็ด
สิบสาม
สองสิบสาม สิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบห้า สองห้า
เขาหาถุงเขาเจ็ดถุง
เจ้าเจ็ดถุงครับ
เจ็ดถุง
เออ
มีการเติมอีกครับ
ซื้อให้เพิ่น
<laughs> ถุงนี้ต้องเสริมมัดอย่างรวมยังตืมอีกได้ไหนค่ะเพราะกินแล้ว
บ่กิน
กินแล้วได้มือนี่เอา
กินแล้วมัน
เอาพี่น้อง
อืม
คุณภาพเน้นนี่ค่ะ
มาภาพนี่
ห้าสิบบาทถ้าเป็นพี่น้องอยู่ทางอื่นมันกะสิบ่บ่ตีเลยล่ะเนี่ยรุ่น
อยู่แถวนี้เพิ่นก็ขายทำนี้ครับเพิ่นยื่นร้านเพิ่นเงินได้หลายกันครับ
อืมถุงนี่ มัดจอมๆมัดจอมๆมัด้หน่อยๆแต่ว่าได้หลายเด้อบอกพี่น้องว่าสิละ
บ่ได้จับถุงใดก็โอ สิเลย นี่ก็ได้หลายเด้อนี่
นี่ครับ ได้เสาหาจะเก็ดถุงครับ
สักเจ็ดถุงค่ะนี่ ไปไปเนี่ยพี่น้องเดินทางค่ะเพราะไปแล้วเขาทำอีกแล้วค่ะไปค่ะ
จ้า
คลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับพาพี่น้องนี่แหละค่ะมาเบิ่งแกงสูตรแกงน้องไม้แม่หมอยักษ์เนาะค่ะนี่พาพี่น้องไปขายของมาเนี่ยพุ่นนะค่ะอวยสวยเยอะไปแต่เซแต่แซ่บหอมค่ะจึงได้กับฝากเป็นกำลังใจเสริมแล้วก็แม่แล้วก็ครอบครัวนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะคลิปนี้ก็เสียไว้สั้นนี่แหละเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เบ้าแหลมสวัสดีครับ
ไปพี่น้องไปขายของน้ำกันค่ะ